มาต่หายบออยู่ต่ใช,ช้เนาะโฝุตกหำมเมียสวยน้องบอกมีเมน,น,นคลนละเฮินนเ็น้องเพอน้องเพอนี้น้องเพอจะเป็นป้าเอ็ดหามเอาบอกเมือนมือนี่เอาวโราเอา,เอา ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกทีนึงเด้อวันนี้เฮายัางอยู่ที่เมืองวิลาบุรีนะกำลังสี่เดินทางไปเขตเนาะของเมืองบุรพาแขวนขโมลทุกคนเลยตอนนี้เฮายัางอยู่ในฝฟังสวรรณเขตอยู่เดี๋ยวเฮาไปพูดละไปเมืองบุรพาทุกคนสิไปพูดละหมู่บ้านชนเผ่าบรูนะในาการเดินทางเขาสิวแวะนีน่นี่ได้นี่เช่นทางพนั้นจะไปพูดละเช่นทางเมืองวิลาบุรีนะไปกันสองคนคือเก้าทุกคน บอโนดพาล้วฝนหากกระตุกยานะวิดีโอนก้อนเขาแข่งฝนมาหอบเมืองวิลาบุรีเข้าอิ่มแล้วก็เดินทางต่อบอานี่ตอนนี้ก็วิราัชามโมงป่ายๆแล้วเคยยงอดชีโมงแรงล่ะครับพอดีเอาบรรยากาศแนมแรงๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ทางบ้านเธอได้ครับสม้มอันนี้คือเส้นทางไปบ้านน้ำประเคนอของเมืองวิลาบุรีเฮาเมืองวิลาบุรีนี่เป็นเมืองที่ว่าเผ่าพ,พุทธไทยหลายนะฉะนั้นจู่แถวเทศบาลเมืองเรมีแต่พุทธไทยทั้งนั้นเลยสูงนี่น้าฝนนะน้ำแต่ละห้วยแต่ละห้วยนีน่หลาไหลโฮวยลงแม่น้ำคลองไหลห้วยลงแม่น้ำเสียเดินน้ำเซ่ยไหลลากหล,ลายพื้นทีก่กั เกิดไฟ้น้ำท่วมทุกคนเน่ยก็ได้เห็นเจอเศร้าหายเศร้าหน้าเขาอ,อยู่ผู้ปกครองกับน,น้ำท่วมเข้าตายบนกันนี่นี่คือสามแยกเลยทุกคนเดียวซ้ายนี่ไปเบื้องโบราพาได้น่ย ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็ไปแถวบ้านสนบทของเมืองวิลาบุรีเนี่ยไปนี้บ้านนาประเขนห้ากิโลทกคนเอ้าเลี้ยวขวาไปเมืองวิลาบ้านนาประเขนแล้วเขาาในลีเลวซ้ายมุ่งหน้าไปแล้วสูเขตเด่นของเมืองบุรพาไปเลยตันเส้นทางนี่ก็ตั้งไม่ข้ามานี่เลยเวิร์เลยได้ทางอย่างลุยทิศทางที่ตมตอมเคย่ไป อยู่ว่าเขาจะเจออุปสรรคเลยนะมันเท่กับเป็นน้ำท่วมทังบรูเบอร์เพอาไปสูงหน้าฝนนี่มันเชี่งหลายเชิยงหลายย่างเข้าไปนี่จะห้ามแม่น้ำอยู่สองสายอยู่ว่าฝนตกแห้งน้ำห้วยหุ่นบลูบ มาแต่ไหนบ่อยู่แต่ชาเนาะหู้ฝนตกห่มเมียฝนตกอุ้ยนี่บ่โอ้โอ้แบบฟื้นเมือเลยเยิ่งชายเยิ่งเท่โอ้ยโอ้ยอยู่ผู้พุ่นบัดชวนบัดชวนบัดชวนเออ

เส้ S <S <S นทางนี่ฮอดเนี่ฝนตกมันเสาะมันเจิ้นเบิดกลายเป็นห้องห้วยไปเลยนีน่เป็นบททางเป็นโชคเป็นเฮียเปิ้ดเบื้องนั้นกันนำ้ำเบื้องนี้กันนำ้ำไหลไปไหลมาอยู่นี่เลยกลายเป็นน้ำห้วยน้ำห้องถ้าว่ะหึนมีทึ่จังหวะแล้วก็พาดรถล้มนี่จะเป็นกลายเป็นน้ำตกตากทั้งนั้นเลยได้ทุกคนเลยสุดปุ๊ เมื่อบ้านเลยนี่บานลุงปนี่ยบานอันนี้เลยเนาะเออ มีแต่ดำทั้งหมดเลยแถวทางนี่โอ้โหแต่น้ำปลาไายลากทุกคนข้างนี้ก็น,น้ำเนี่ลงมาข้างนี้ก็น,น้ำหมิ่นี่คือน้ำปลาไายลากมันล้นฟังแล้วก็ซัดเอาเสื้อบนเสื้อหน้าทางเลย แา่แต่จุดนี้มันมีกี่หินกระทันโอ้โหมันเสาะมันเจินไปแล้วกับฝายหมายะได้หนิอ๋อถ้าฝนตรงแห้งน,น้ำท่วมด้วยทางน้ำนี่มันจะไหลตลอดแรงตลอดตีเลยน้ำโหยสายน้อยๆน,นี่นะแง้มแรงเข้ามาแง้มแรงก็ยังเห็นเป็นเส้นทางที่ว่าฝายหมายะเติญญบทุกคนเพราะว่า ซูงนี่เป็นซูงหน้าฝนแล้วมันเฮ็ดเยอน้ำป่าหลายลากบางเธอน้ำซัดมาทนีนี่เข้าจะย่านนะนี่ก็รถไปมันจะเป็นก้อนที่หินใหญ่คุณเจ้าเด็กไม่บอกอ๋อ,อตีแปะก็ฝนชาวบ้านเลยน้ำมันก็จะไหลเลาะตามข้อค่างมาเลยเลยนน้ำนี่น้ำใน่โตมาแต่ผูอ้มามอันนี้เช้่ทางคาดไปให้ไหมบันเฮ็ด โอ้โหฮือลเลยเนาะอ่ะาคิดถมันกระแสน้ำมันไหลแห้งมันก็เลยตัดขาดเลย เทๆเดี๋ยวผู้บุคคลไปทางนี้ด้เฮ้ยนะเฮ็ดโอรนอเนะนื้อไล้ไล้ไล้ไลไปทางนี้ก็ได้บ่<ม>ได้บ่หมดได้ไปนี่ยังเดียว,วไปไปไปชุบขึ้นรถเถอะอป โอ้น้ำลึกน้ำลึกเนี้ยขับไปทางทีบ่อนซี่ทางไปมาแต่ไฮบอสนี่แล้วมานอะไรคือแม่ไปทางนี้เลยหนูหอนี่นี่ไปทางนี้เนาะ Ồn, có thụng nó, thụng nó Nế, oh. เส้นทางทุกคนเพื่อชิมาฮอดจุดนี้ได้นะอีล่าอีเลอร์มากนะมีแนะนําไปพอดีเอปลายามนี้ต้องไปโองหรือสามไปกันอย่างนี้นะเส้นทางมีแต่น้ําทั้งนั้นเลยทุกคนเลยอ่ะสบแรงน้ำตกน้ำตกต้านไปน้ำภาคดูเทิงนะเบิ้งน้ำตุ่นวิ่งไปขี่รถไปน้ำกาส้มธรรมชาติไปน้ำทุกคนนลยมีน้ำน้ำนะ น้ำตกโอ้สามารถเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้แล้วนี่โอ้นี่หายฮชาวบ้านลนนี่เออข้าเจ้ามาตหายนี่เซลเซเมื่อกี้นี่จะเป็นน้ำห้วย,น,ยน้อยนึงนะที่ไหลผ่านข้างไปเลยไหลไปตามข้างเลย น่าจะเป็นทั้งลุ้มนะสบายนะไปเลยอนนมอสลอยมละอาโอ,นนอนน lốt bao nốt mình tôi nắm đi đây ui sao เห็ดฟอนงามเมื่อกี้เนาะฟอนมึงดูฟอนนี่ดูฮะเป็นบอกอ๋อไปได้ไปอาบน้ำหมอพูน้ำไหลอยู่พูน้ำอ่ะอาบอ่ะฮะเพ้อโอ้ผู้สาวน้อยบ้านแยังนี่บ้านกระปุ่มบ้านกระปุ่มโอ้ โอ้ตึกเบ็ดกัมน,นีเป็นบ้านสุดท้ายของเมืองวิลาบุรีทุกคนเนี่ยข้าไปนี่ก็จะห่อนเมืองโบลพาได้นะบ่ดมาแต่ไฮเลยนเนาะเอออุอออออดูองเต่าพร้อมปุ่มเงยเงยไปทุกคนอันนี้คือเนื่อบ้านลุ่มปุ่ม บ้านลุมปุ้มเนะมืองเมืองบรุรพาแขวงขมวนทุกคนเลยเป็นบ้านทับิษฮอดนี้เป็นบ้านแรกเลยของเมืองบรุรพานะ้าเขากายมาอยู่ฝั่เมืองนี้ก็จะเป็นเมืองวิลาบุรีเขเด่นเขาขาเริ่มต้นทางบ้านนี่แหละจะฮอดบ้านลุมปุ้มนะอยู่นี้จะมีด่านด่านโกดสิดขา เพจอนันขายเครื่องขายของยันผิดกฎหมายเพกกื่อกดไว้อยู่นี่นะก็เลยเอาเครื่องเฮาเครื่องอ,องง่อระวังเมืองอาแสงแขกสวรรค์นเขตเท่ากับแขกขโมนคนเออ,เออข้าจะมาอ่านน้ำอยู่พี่นะจะคลักกว่าบันจดก่อเ็เอาสีเดินทางไปอันคือว่าเอาสีไปนอนอยู่บ้านปะโก้เมือนี่บ้านปะโก้ เมืองโบราแขวงขมลน้นำสร้างล่มบ่สบายดีน้ำสร้างล่มบ่เนี่เบิดบ้านใสอยู่นี่เนาะอ๋อกระตุกน้อยๆตุกน้ำดื่มตุกน้ำดื่มแล้วมาใส่เป็นกระตุกตักน้ำมาแต่ให้แต่โซนแล้วนี่เนาะ อาอบก็อยู่นี่โอ้มามนำนิพิน้ำกินน้ำไสตัวนี้เอาเมือดื่มเอาเมือต้มกินบ่หนิมีได้ต้มดื่มเลยกินเลยอ๋อกินแบบสดๆเลยเนาะสบายเนาะมีได้ต้มจะเป็นน้ำสร้างบาดาลของหมู่บ้านบ้านที่เรียกว่าในบ้านลมปุ้ม ผาผู้ไทยบูเผาเพือยู่บุานนี่ผู้ไทยเราทำนเดีวนเดวนกันผู้ไทยไดบรูได้เนาะ <laughs> มาแต่หาต่ซูแหละมาตักน,ำเเน้ำนอนนโอ้ไม่ได้เสื้อกระตุกใหญ่เหอนี <c oughs> อนนบางเดียดวเ บนี่แหละสามสิบสี่สิบปีโบรานเฮาตะเกาก็แบบนี้แหละมื่บ้านเฮาไปสูบมาเอาอเสูบตรงภาพได้กระตรุกน้ำดื่มนก็เจาจะได้ปลาได้นนเอาไปใส่หญ้าหญาไสดแล้วน้ำเตาเนาะมื่บ้านเนาะเบิดยุกแล้วอืมจะไงกับโบมี่แหละนี่หนำแบบสี่กันเนาะต่อหน้าไปเนี่ยเออไฟฟ้าลงแล้วแต่ว่าเขา,ายังไซดคือเกา่าเพราะว่าอันนึงก็คือประหยัดเงิน ชักเงินเพิ่มเงินมันแล้วก็โป้มเงินกะสะดกสบาเยเพิ่มกับทาแห้งเพิ่มกับกำลังซับน้ำเดื่มกบระดิษฐ์เนะเาะคนนี้เลยเจ้าไปต้มเลยเ้เจ้าดื่มเลยครับมันมันมีจางบ่เฮากินเลยมันบ่จางบ่ธรรมอกธรรมดา,นะา,มดาเนาะเออแสดงว่ามันยังมีรสชาติสมๆมติเด็ดเดียวกันเด็เดียวก็รสชาติน้ำซ่างบ้านเฮาน้ำซ่างบ้านเฮาที่ขาเจ้าขุดเอานะขุดเอาติมตื้นอะ มันจะชมเลยมันจะมีมันมีจ่างมันไม่ได้ลงเลิกหออน้ำบดานหอะถ้าว่าลงเขาเจ้าซักลงเลิกประมาณเั้30สิบเมตรหรือห้าสิบเมตรเนี่ยมันจะเจาะพื้นพลานหินยุลุมอ่ะมันจะจ่างน้ำเนี่ยมันจะมีคราบหินปูนหลายอันนี้เขาเจ้าไม่ได้ไม่ได้ต้มนะก็เลยดื่มกินไปเลยตามสภาพแวดล้อมตามเคยกินวแล้ะก็ เป็นงงนาะเปลี่ยนกันเป่ะของเจ้าแห้งลายเนาะเต็มกระเป๋าเลยอ๋อตัวสองคนเจ้าเรามาเอาน้ำอืมมีคนมาแต่ให้อลไรกันผู้นึงสู้ผู้นึงตักเนาะเออหักเนาะเจ้าเอ้ยน้องบอกมีนี้คนลิจะเป็นน้องเพลอน้องเพื่อนี้น้องเพิร์เจ้าเป็นป้าอยู่เฮื่อนเดียวกัน อ๋อสองค้อโค้สองข้อโค้จะเหมือนดียวกันมาสวยกันเนาะนี่นาพินาทีของลูกไผ่เนาะเอาสองสองเออน้องกับว่าแมนผู้นี้จะเป็นปลานะผู้นี้จะเป็นน้องเพอเนี่ยมาตให้สูตรแล้วกันทีละมาหนานลูกไผ่จะต้องได้ตักหนำหญ้าต่ำแล้วเขาเนาะดีเนาะสีเอาแล้วบ่ ยังต oh. ่ำย oh. ู o, <te ali> euh ่บอกอ๋อก oh. oh, <help. S 1> okay. ูตำกับตำตำกับตำคีกันคีเนาะกุ้ยเมื่อเนาะวันนี้เราแบกเมื่อเนาะกี้พอหรือกุ้ยแถวนี้เขาเอินอ่องแบกอ๋อแบกจะแตกต่างกันถ้าว่าเขาไปแถวเผาตโตอะนี่เขาจะบอกกุ้ยกุ้ยเด้อ แบกงน้าอไปเราไต่ดูแลหละหลงละหลงคำวอลละป้อกระยัา่ง,งามาดหาใถ่ายเชื่อได้นี่ยสุดสีแล้วเนาะอะไรอยู่ประมาณส0มสิีสิบตุกแมนเมดบ่โตสีเดลวระเป่าเงนก็แมมน,น,นเมดเลยแบบวแบบวเอาแล้วเราบ่มอาอีกแล้วเนาะ มื่นเอาใหม่ตะแลงอีกเนาะตักเทเดียวแล้วเลยตักเทเดียวแล้วเลยว้าวมีแต่มาทั้งหมดถ่ายรถนะมีแต่ไอเจ,จ้าเจ้าก็เอานาเจ้ากันเนาะจะปีแล้วน้องเพอเจ้านี่จะปีแล้่ม,ม,ๆๆมีหู่จักเลยเออแต่งานจะปีแล้ว จะปีแล้วเอาโผลนะ่น่ะอ๋อได้อะไกแล้วบอได้ลูกแล้วจะคน้นผู้เดียวผู้เดียว,ยวโอ้โห <c oughs> เขาเอิ้นแม่ยังธ <c oughs> รรมาดาวเทพาวลูกเขาจะเอิ้นอปีในปีกี้เลยเอาเอาซื้อลูกเป็นซื้อแม่ได้บอ,อ <c oughs> คือแบบทางเฮาเนาะบางทีคือวิถีชีวิตของบรรดาผู้ยิงเล่าอยู่ในโซนอโโดยเฉพาะคือโซนเผาเนี่ยโซนเผาตรีโซนเผามุกกองในลายโซนเผา,าขายๆคือกันหลังจากแต่งงานไปแล้วผู้หญิงผู้สาวโสดนะก็จะได้เมื่อยู่เฮินสามีแล้วมาอยู่เฮินสามีเฮ็ดหน้าทีแบบนี้แหละเมื่อนี่ก็นึ่งเข้าพร้อมเห็ดกินพร้อมนะ <c oughs> แต่งยุ่โค,โคกินเรียบร้อยเลี้ยงผู้เลี้ยงย้าตื่นเมืเช้ามากอ่ะ หันหน้าก็สูพละหาย,ยิ่งพลนะเสียเ่าหายเงาสูนหาลูหาฟืนมาเหตุะลนาทีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในเหือน,นปอนเข่าลูกกับยูฮันเกือหมูกเ,เกือเป็ดเกือไก่กับยูนี้แนบแมบแนบ่ละแน่นอนแล้วเนาะอันนี้มันคือประเภทนี้ของเขาเจ้านะ เส้นทางตัวนี้เขาจะเชื่อมต่อกับวิลาบุรีแขวงสวัสคิ์เขตถ้าเขาไปทางหน้าก็เมนไปพุูนแล้วจุดฮอดเทศบาลเมืองบุราพาทุกคนแต่ก็ยังหนทางยังยงาไกลนะเอ็สหามเอาบอสันมือนี่เอารถมาเอาโอ้มีแต่ตักไว้ให้มันเต็มก่อนแล้วเอารถมาเอาหล,ลังมาแต่มาแต่าาตาาตาหายมดนเลยยำมยับบ้านเดียวกันหมดบ้านลุม่มปุม ลุ่มปุ้ม,มลุ่มปุ้มเมาเสื่แล้วเล้วเลยเถนะีเ่แล้วเลยได้ตักนำมือเธอตักมือเธอน้องขุกนำคนมาเอาเนีเ่ยร้ายเต็มชองกระเป๋าแต่และหมู่บ้านในละบ้านจะมีผู้ติดแปะทุกคนเอาสังเกตเห็นว่าผู้หลายเขตเมืองบรวาพาเนี่ยเริืมต้นละบวลาก็เป็นผู้หินนำนอผู้หินปูนแล้วก็วิถีชีวิตของชาวบ้านในก็แบบดังเดิมดังเดิมถึงว่าบ้านนี้ก็มีไฟฟ้าใช้แล้ว บางบางคนก็ใช้จักคงสีต่ำคอ่าสีเข้าบางคนก็ยังได้ได้ตด่ำอยู่นะตักรไซนัมคือว่าไม่ใช่นับนะบอกข้าขเจ้าตกกันบอกใส่ขู่ด้านนอกขู่นี่เป็นขู่อันไหนขู่บูฮานขู่บูฮานได้ขู่ใส่เลน,นี่เหินเจา้าอันนั้นน้องสาเนาะบริษัทกระตุกบอกใส่อันนี้เลยผู้สาวนี่สนับบน ตักนำเลยเ่ยไปตักนำได้ไหนึ่เป็นนาทีเนาะอืนาทีมาที่ชอบของเขาแถวนี้โซลายจะเป็นสวนมันต้นเลยทุกคนเลยหลายที่สุดเลยของเมืองโมของเมืองโมละพานะี่ยผู้ผู้นั่นก็มีหัวผู้ไปเลยบุ๊มนีแต่ผู้โซลายแถวนะี้สมกับเ,เอิญผู้ดอย อีพีนี้เป็นอีพีที่สองที่ชาวฮาเดินทางไปนะอ๋อแต่บันลุมปุ่มคือเห็นมาประกายมาพระเทีวนีปเห็นสมันต้นขาเจ้าเหอเห็นความงามของธรมรมชาตินะก็เลยจอดรถพาทุกคนเที่ยวชมธรมรมชาติแถวนี้ก่อนให้หนะมันต้นเขานะมันงามรลอขี้ร้ายก็เบิกงามทุกคนนะอันนี้เขาเจ้าจะเพชรเฮิรนไว้เลยได้อยู่นี่ตั้งอยู่กลางป่ากลางดงไว้เลยห่างจากบ้านลุมปุ่มมากก็ประมาณอยู่ลักหนึ่งนะกิโลเมตรหนึ่งนี่แหละ โอสอ,อนมันต้นเขาพู้ผูผาทุกคนเอ้ยดินดับน้ำสมสมเขาเอิญมาเมืองโบราณผาเลยแต่ว่านี่ถียงห้เขาเด้วยพระเจ้ากับปุกเถียงไว้อยู่นี่เลยมุงด้วยอันนี้แหละมีแต่ฝ่าไม่พุ่งไม่พ้างันเมืเลยเขาเอามามุงนี่ตัวนี้ข่มบม่มไหม ขุมระเบิดบ้านเออขุมระเบิดจะเป็นผู้หินนำหนอาผู้หินปูนทุกคนจะมีเส้นทางตัวน,นี้ก็เลาะไปตามเปินผู้ตัวน,นี้มีหูไปหอดบ,บ้านเลยนะผู้ทางด้านหน้าเมื่อกี้พูดแหละมุ่งหน้าก็สู้เทิก็โตเขตทับเล่าเขตห้วยแหดพอได้ไปถ้าพูดย่างเงวไก่นะเบ้องนี้จะเป็นบอ่อเล็กค่อยเห็นแดงๆแม่นบอ่อเล็กขเขาจะขุดคนบอ่อเล็กอยู่เขตนี้แหละ บริเวณแถวนี้ง่ามลอยก็เลยมาแวะพาทุกคนมาเที่ยวสมธรรมชาติสมสวนมะต้นของเขาเจ้าเป็นสถานที่ที่ว่าดินดปูฝังสร้างนะครับเพื่อสร้างบ้านตงเ